สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำภาพบรรยากาศงานพิธีพุทธาภิเษกเหรียญของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค รุ่นขอได้ดังใจ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา มาฝากทุกคนกันนะครับ งานพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นที่วิหารของวัดสำปะซิว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โดยมีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังเข้าร่วมอธิษฐานจิตหลายรูปนะครับ อาทิเช่น หลวงปู่ทองวัดดอนไก่ดี หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน หลวงพ่อสมบุญวัดลำพันบองเป็นต้นนะครับ
ภะคะวาทานปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส ภะคะวาทานอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส
ได้แผ่พุทธาคม
นาสาเจ นะสุวะติโหตุเย
ได้แผ่บารม
โปีคลา
ให้ได้บังเกิด
อัตสตังปัสสะสาจาตาเร
ในงานพุทธาภิเษ กวัดสารบัญช
ตานิโยคะนิโหติ
ี สัมปสี
ผมได้มีโอกาสเข้าไปกราบหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่มีความเมตตามากครับ ท่านได้เมตตาเคาะหัวให้แก่ญาติโยมทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ และพระเกจิคณาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เข้าไปกราบท่านนั่นก็คือหลวงพ่อสมบุญวัดลำพันบองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีความเมตตาสูงอีกรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ได้มีการนำเหรียญของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค รุ่นขอได้ดังใจกับรูปภาพของหลวงพ่อปาน มาแจกให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมในงานพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ด้วยนะครับ จะได้รับการประพรมน้ำมนต์จากครูบาไก่วัดป่าปฐมเทวารามจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพของหลวงพ่อปานกับเหรียญรุ่นขอได้ดังใจของหลวงพ่อปานนะครับ ที่เราได้รับแจกมา วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ